หลวงปู่ศุข ปากคลองมะขามเฒ่า เนื้อโลหะทองผสม ยันต์ข้างอุ นี่คือ ตัดชิด หลวงปู่ศุข ปากคลองมะขามเฒ่า คราบที่ผ่านกาลเวลามากว่า100 ปี จัดเป็นโบราณวัตถุ แทบจะกล่าวได้ว่า พระลักษณะนี้ไม่ปรากฏในวงการพระเครื่อง และเป็นที่หวงแหนของผู้คนทั้งแผ่นดิน พระนี้ถูกเก็บโดยผู้ที่ครอบครองไว้ในอดีต ไม่ได้เคลื่อนย้ายมา กว่า100 ปี นั่นหมายถึงว่า3 ชั่วอายุคนเป็นอย่างต่ำ พระเหล่านี้แต่ดั้งเดิม ถูกเก็บอยู่ในสภาพเดิมๆด้วยบรรพบุรุษแห่งผู้คนนั้น คราวนี้หันมาศึกษาความรู้ทางด้านโลหะศาสตร์วิทยา วิทยาศาสตร์ พุทธคุณ พระนี้ไม่ต้องอาศัยผู้ใด ต้องอาศัยตัวเองเท่านั้น มุมมองและแสงที่กระทบและเปิดเผยนั้น อยู่ในสภาวะหนึ่งเท่านั้น เนื้อโลหะเป็นเขียวอมเหลืองเรียกว่าเนื้อทองผสม คราบต่างๆที่เห็นขยายดู ความคมชัด นั่นคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากโลหะวิทยาที่เกิดจากการสร้างในอดีต ขอบข้างที่ใช้ในการสร้าง ด้านหลังเป็นยันนูน พระเหล่านี้มีพุทธานุภาพที่สูงล้ำ ตรวจสอบได้ด้วยพลังพุทธานุภาพสำหรับผู้มีวิชา ขอบข้างเป็นแสดงวิวัฒนาการแห่งการก่อสร้างที่คุณสามารถตรวจสอบได้ด้วยตัวเอง การที่จะอธิบายว่าพระนี้เก๊แท้เช่นไรนั้น เป็นเด็กประถมไปแล้ว การศึกษาทางด้านขั้นสูงก้าวล้ำเกินคำว่า พระแท้แท้เช่นไร พระเก๊เก๊เช่นไร ในขั้นนี้ยุคสมัยนี้วิชาการขั้นนี้ บอกได้เลยว่า เก๊หรือแท้ ผู้ที่ไม่รู้ไม่สมควรเข้ามายุ่งเกี่ยว ในด้านการค้าขายหรือแสดงความรู้ ที่แสดงนั้นคือที่สุดของที่สุด เหรียญเหล่านี้จะแสดงพุทธานุภาพที่สูงล้ำ กล่าวได้ว่า นี่คือเสื้อเกราะของประเทศไทย พุทธานุภาพของเหรียญนี้สามารถคุ้มครองภัยอันตรายได้ จากประสบการณ์ที่กล่าวขานมาโดยตลอด การที่จะตรวจสอบว่าพระนี้อายุกว่า100 ปี ในยุคสมัยนี้กล่าวได้ว่า คุณสามารถตรวจสอบด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอาศัย การประกวดพระหนังสือพระ หรือผู้ค้าขายพระ สมาคมค้าพระ เพราะนั่นเป็นแค่อนุบาล ใช้เทคนิคในการต้มหมู ในวิชาการที่ก้าวล้ำจะกล่าวได้ว่า เมื่อคุณออก YouTube จะมีส่วนคนที่มีอาชีพในทำการค้า สร้างอุปโลกว่า หัวมีโป้งหัวทิ่มลง ไม่แท้ นั่นคือความริยำในระบบการค้าพระของประเทศไทย เมื่อบุคคลเหล่านั้นแสดงพฤติกรรมเช่นนั้นโดยไร้สติปัญญา เช่น แค่เด็กประถม เด็กมัธยม หรือคนขายพระวิ่งพระ แค่อาชีพแต่ไร้สติปัญญา นั่นคือความอัปยศของระบบองค์การค้าพระ ทุกคนล้วนอุปโลกตัวเองว่ามีความรู้สูงล้ำ ถ้าพระแท้แบบเขา เขาซื้อ 5 ล้าน 10 ล้าน แต่ไม่ว่าจะเช่นไร ไม่สามารถทำให้สิ่งที่หลอกลวงนั้น แสดงฤทธิ์ได้ในยุคสมัยนี้กล่าวได้ว่า ขยะย่อมคือขยะ ความเป็นจริงของพระได้ก้าวข้ามบุคคลเหล่านั้นไปแล้ว ด้วยเป็นโบราณวัตถุมงคลของประเทศไทย ไม่ใช่ความบรรลัยที่หาแดกกันในชมรมพระ หรือวิชาการที่ด้อยถ้อย มาก้าวข้ามขั้นนี้แล้ว นี่คือวัตถุโบราณของประเทศไทย ไม่ใช่ของผู้ใด ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือปรากฏการณ์ ผู้คนจำนวนมากพยายามที่จะหา แต่ผมกล้าบอกได้เลยว่าผู้คนที่ได้และพบเจอ ล้วนนำขึ้นเพื่อป้องกันภัยให้กับบุคคลที่ตัวเองรัก หรือไม่ก็ตัวผู้ที่ได้รับไป ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกำหนดแห่งความเป็นจริง และบนความรู้ ไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยผู้อื่นในการตัดสินแล้ว นี่คือคราบแห่งการโลหะวิทยาและวิทยาการในอดีตที่ปรากฏ และอย่าแสดงพฤติกรรมอันไร้ความรู้ทางด้าน Metallurgical Analysis สำหรับวิชาการที่ก้าวล้ำไปของพวกค้าขายพระ มันเป็นอัปยศ ขอให้ทุกท่านโชคดีและเรียนรู้อย่างเปิดเผย